เอาหาย เออผมนี้แหละ เรื่องแถวนี้แหละทุกคนแล้วนุ่นออกซ้าย บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใคร สามคันครับ บัสบัส
อีฟ ช่วยด้วย
ไอ้กูทำยังไงกูอยู่นี่เฟซดูให้มันดิ
อีเอาไงแช่น้ำก่อนอีฟ
ตก
ตบเหี้ยเลย
ตก ตกโอ้ บอกเลยว่า
สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ กาญจนบุรีเอ้ยกาญจนเอ้ยกาญกาญจนบุรี ก็เป็นรอบในสามสี่ปีได้มั้งที่มากาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เอาอาวันมา เอาห้าร้อยมาครับ แล้วก็ครั้งแรกของ Zontes สามหกแปด จี วันนี้เราก็จะขับรถจากเออเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ไม่รู้มีน้ำไหมแต่น่าจะมีอยู่ โอเครับชมฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยครับเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันไป เดี๋ยวเราจะแวะไปถ่ายรูปที่เขื่อนศรีนครินทร์ก่อนนะครับ ผมเอาคันไหนมาต้องไปแวะที่ถ่ายรูปที่นี่ก่อนนะ จุดเช็คอินของผมเลย อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเจ้าอาวัตนะ ที่มาที่นี่นะ ครั้งแรกของของห้าร้อยด้วย ครั้งแรกของ Zontes ด้วยนะ ไม่ได้มาการสามสี่ปีแล้ว ตัวเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร แต่น้ำตกที่ผมจะไปอ่ะน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะฮะห่างจากตัวเมืองกาญประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรครับ โอ้ยชิวจังวะ เฮ้ย Zontes ที่น่าจะชิวสุดละ ไฟแดงทุกแยก สักหน่อยสักหน่อย นานๆทีนานๆทีทุกคน เอาวันนี้มันแรงจริงๆ แป๊บแป๊บมองไมล์สองร้อยห้าสิบตกใจเลยเมื่อกี้ เปิดจะไม่สุดเลยลูกพี่ เอาหาย โอ้ย โอ้ วิญญาณจะจะหลุดจากร่างทุกคน เอาวันก็ดึงเกินเราตลบกลาง นี่ผมไม่เปิดโหมดโหมดไอ้เล็บไว้นะก็รอยกอะเรียบร้อย ลอยแน่ แต่ทีเนี้ย ลืม ลืมเพื่อนลืมฝูงซะแล้ว มาหรือยัง มาหรือยัง ไปกันต่อ บรรยากาศร่มรื่นดีนะต่างจังหวัดเนี่ย สงครามเก้าทัพ อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพเคยฟังผ่านว่า เป็นสงครามสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่ ยกไปตีกับผู้พานเพื่อนบ้านนะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าก็ ไปไม่รอดนะครับเพราะว่า เส้นทางณตอนนั้นน่ะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าทางทางกาญจนบุรีฮะมันค่อนข้าง กันดาร เดินทางยากนะครับก็เลยยกทัพกลับนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน โอ้ยแมงเต็มชิวเฮ้ยแมงเต็มกระจกวะเนี่ยเฮ้ย แมงเต็มหมวกกันน็อก เข้าสู่ทางโค้งอยู่แล้วครับแต่ขับเร็วไม่ได้มี Zontes มาด้วยค่อยๆไปแล้วกันนะ เพราะ Zontes ในโค้งโคตรโยนนะทุกคน ผมจำได้เลยไม่รู้โค้งไหนแต่สมัยเส้นหกอ่ะลื่นแถวๆนี้แหละโค้งขวานี่แหละ ลื่นอะไรไม่รู้ เกือบ เออโค้งนี้แหละจำได้อยู่ ผมเห็นทางวะ เออโค้งนี้แหละ ลื่นแถวนี้แหละทุกคนแล้วนุ่นออกซ้าย ลื่นอะไรไม่รู้ ไม่ได้ห่วงเลยของ Zontes ตอนเนี้ย ขับไม่เลยขับเร็วไม่ได้ เพราะ Zontes ไม่รู้โค้งด้วยมาครั้งแรก ช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศไปนะทุกคน บรรยากาศรอบๆไปข้างหน้าเป็นภูเขา สวยดีแต่ก็ไม่มีอะไรที่แบบว่า ดูวิวแล้วสวยเท่าสายตาเรานะอันนี้อะไรล่องแพเหรอ อยากปีนเขาอ่ะเห็นเขาแล้วอยากเดินเดินป่าแล้วอ่ะ พอเห็นเขานี่แล้วรู้สึกว่า feel feel อยากเดินป่ากลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องหาสักทริปแล้ว บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใคร อยู่ภายในใจอยู่ในใจยังไม่ลืมทุกเรื่องราว ร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์ <laughs> อยากล่องแพอ่ะมีไหมอ่ะ เย็นสบายดีจัง ประมาณเก้าโมง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสันเขื่อนก่อนนะทุกคนถ่ายรูปก่อน อันตรายระวังถนนลื่น มันจะลื่นเพราะแดงๆเนี่ยผมว่า <laughs> ไอ้แดงๆผาลื่นเลยเนี่ยแดงๆเนี่ย ถึงแล้ว จะลมก่อน
โอ้ยปวดคอ
เป็นไงครับ บรรยากาศเย็นสบาย
ง่วงนอน
ทีนี้ก็ง่วงนอนอย่างนี้ ฟังจากเสียง
ง่วงสิ แต่ละคน
เย็นสบายมากเลย
นี่นะครับ ล้มเมื่อวันก่อน
ก่อนออกทริปครับทุกคน มันต้องเจอก่อนออกทริปสักหน่อย นี่ เจอออกทริป ปกติแล้วเราใช้งาน ตอนแรกนึกว่ามันจะร้อนกว่านี้นะแต่เย็นสบาย
ทางไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ก็จะเป็นเราเหมือนขับอยู่บนเขาอะทุกคน ขับอยู่บนเขาลัดเลาะตามสันเขื่อนไปเรื่อยๆนะครับสันเขื่อนที่ผมแวะเมื่อกี้ จะลัดเลาะไปเรื่อยๆนะฮะตามสันเขาไปเรื่อยประมาณสี่สิบโล สี่สิบโลเนี่ยไปกลับก็ประมาณแปดสิบ ไม่มีปั๊มน้ำมันนะทุกคนบอกก่อน เติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะ ทางก็จะประมาณนี้ครับลัดเลาะตามเขาไปเรื่อยๆเป็นป่าเป็นอะไรไป โค้งเยอะหน่อยนะฮะทางแคบโค้งเยอะ แต่โค้งไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ก็มีบางช่วงที่อันตราย นะครับขับไปเรื่อยชมวิวดีกว่านะ เพราะว่าตามหมู่บ้านพวกเนี้ยเราไม่รู้เนี่ยมันมีดินมีอะไรอย่าเล่นโค้งดีกว่าไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่รู้ว่าโค้งในโค้งมันมีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปเข้าไป เนี่ยทางขวาทางขวาก็จะเป็น เขื่อนศรีนครินทร์นะ เราก็เลาะเลาะตามเขาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหมือนเราขับอยู่บนเขานะทุกคนเขาฝั่งซ้ายตรงกลางเป็นเหมือนแม่น้ำมันเป็นเขื่อนศรีนครินทร์ส่วนฝั่งขวาก็เป็น เป็นเขาอีกอีกลูกหนึ่งประมาณเนี้ย เหมือนเราขับอยู่บนยอดเขาอีกยอดหนึ่งนะฮะขับไปเรื่อยๆสันเขาอีกยอดหนึ่งขับไปเรื่อยๆฮะ ฝั่งขวาจะเป็นแบบนี้ฮะ ทางตรงกลางก็เป็นเขื่อน ฝั่งนู้นก็เป็น ภูเขาอีกเทือกหนึ่งอะไรเนี่ยเป็นภูเขาอีกเทือกหนึ่ง สวยนะ จากเขื่อนมาห้วยแม่ขมิ้นมันไม่ได้ไกลนะทุกคนสามสิบสี่สิบโลเอง แต่ว่า นั่นแหละครับทางโค้งโคตรเยอะ และเป็นทางหมู่บ้านนะครับทุกคน แล้วโคตรกินน้ำมันอะขับทางเนี้ย อาร์ วัน อะ ถึงแล้วเหรอ จะไม่ได้ถึงยังวะเนี่ยถึงแล้ว สามคันครับ ไปทางไหนดิ เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย บัสบัส บัสบัส จอดไหนนะ ฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ที่ไหนวะน้ำตก
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ห้วยแม่ขมิ้นแล้ว เดี๋ยวจะเดิน
ที่กาญจนบุรี
ดูฝั่งนี้ก่อน นะครับว่ามีอะไรแดดร้อนเลยนี่คือ คนสะพายสัมภาระ กระเป๋าใหญ่สุด
ไม่พูดติดนะ
เมื่อเมื่อมีกระเป๋าใหญ่สุดก็ต้องมีคนฝากของเยอะสุดนะครับ
ธรรมดานะ สองคันเป็นรถสปอร์ตคันหนึ่งเป็น touring ก็อย่างนี้แหละนะ ได้ยินเสียงไหมได้ยินแหละ
ก็ยิงอยู่แล้วแหละ
เอาไปใส่เสียง เอ ไอ ด้วยจะได้หล่อๆ
อ่ะโดนเลยอีฟ
ไอ้ขาหักก่อนเลยลงตรงนี้
มันลึก
ลึกอะไร
มันหลอกตา
มัน
มันลึก
ลึกลึกลึกไม่ลึก
มันลึก
กระโดดลงไปอาจจะเห็นก็ได้นะตอนนี้เพราะว่า
เห็นอะไร
มัน
เห็น
น้ำมันแห้ง
เห็นอะไร
มันอาจจะน้ำมันแห้งไง
แล้วเห็นอะไร
อาจจะโดดหัว
มึงพูดมันถูกดิอีฟมึงบอกกระโดดไปแล้วเห็นอะไร กระโดดไปแล้วเห็นอะไรมึงบอกบอกเมื่อกี้บอกว่าถ้ากระโดดไปอาจจะเห็นก็ได้เห็นอะไร
อาจจะโดนก็ได้
มึงบอกว่าเห็น
ใช่เหรอ
เออเห็นอะไร
ไม่ใช่หรอก
โดนอ่ะโดนเลยอ่ะโดนเลย
นนหินไง
อ๋อโดนเห็น
เออ ไหน
น้ำตกนี้ถ้าตอนมีน้ำสวยมากเลยนะทุกคนผมจำได้เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะ เย็นสบายชิวๆไป ชั้นเจ็ดทุกคน ถึงชั้นเจ็ดแล้ว ขอให้ชมบรรยากาศอยู่
ทำไมมันเอียงๆไงไม่รู้วะ
บรรยากาศชิวๆ
ชิวๆแต่หน้าหน้าคนไม่ชิวเลย
เฮ้ยน่าจะชิวเลยดิ อีฟ อีฟ ช่วยด้วย
ไอ้กูทำยังไงกูอยู่นี่เฟซดูให้มันดิ
อีฟเอาไงแช่น้ำก่อนอีฟ
ตก
ตบเหี้ยเลย
ตกตก ตก
เยอะไอ้มึง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อ๋อ
โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยหลอนหมดแล้วกู กูจะวิ่งอย่างเดียวนะ
โอ้ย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 
รักตกน้ำ
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอย่าพากูระแวงดิ
นี่เอ็กไปที
อีฟ
อะไร
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แมลงโอ้โห เดี๋ยว
ระแวงไปเลย
หาสัญญาณโทรศัพท์
เล่นน้ำกันดีกว่า
ตรงนี้แหละเวฟวางของ
กระโดดเลย พี่สีสวยอยู่นะทุกคน
มาไหม
เอายิบลงไปคนแรกมึงถอดรองเท้าถอดรองเท้าดิ
แต่ผมเป็น นักกีฬา ก็จะถอดนี่แหละ
กูจะไปโดดน้ำตรงนู้นเจอแหล่งโดดแล้ว มองไม่เห็นพื้นเลยลึกอยู่เด้อ
ลึกลึกลึกท่วมหัว
ท่วมอยู่แล้ว
เนี่ย
ไปครับ
เย็น
เออรู้แล้ว ไหนลุงเวฟบอกว่าน้ำไม่เย็นวะตอนนั้น
ข้างบนมันไม่เย็นไงพี่ เย็นจริง
กระโดดลงไปทีเดียวอีฟ
ไม่เอา มันแค่แค่นี้แหละ ไม่ลงนะ
เอาลงดิ
แป๊บนึงกูขอ ให้มัน
นี่ตอนนี้โดดลงไปเลยเนี่ยมันพอดีไม่ลึกไม่ลึกอยู่
จริงกูไม่ได้พูด
อะไรวะเนี่ยมาถึงแล้วไม่เล่น
แป๊บนึง
มึงก็ค่อยพิงลงไปอ่ะอีฟค่อยพิงลงเอ็นหลังไป
มึงก็ลงไปดิ
กูถ่ายวีดีโออยู่นี่ไง
ไม่อ้างอ้าง อ้างให้เพื่อนลงไปช็อกก่อน
เออเย็นจริงว่ะ
มาเวฟมาได้แล้วได้แล้ว
เออถูกต้องแล้วแหละ
เราเรียกว่าเข้าถึง signature เลย อุ้ยเหี้ย
แล้วบอกเข้าถึง
เหี้ยเข้าถึง signature
นี่นอนนอนดู
ก็กู กูเย็นกูได้แล้วหมายถึงไอ้เวฟอ่ะ
เออรู้แล้วถูกต้อง
โอ้ บอกเลยว่าเยี่ยม
อีบุญน้ำดิ
ฮะ
บุญ
น้ำแบบมีชูชีพ
เออบุญยังไงวะ เอาดิ ใต้น้ำนะเอายัง
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่ง ไม่ลงกันดิ
ก็ บนน้ำ
ลงไงวะ ไม่ลงเลย
ไม่ลงไม่ลงไม่ได้
ไปดิ อ่ะหนึ่งสอง
นะครับ ตอนนี้ เจ้าของช่อง <laughs> ล่าสุด หลับไปแล้ว <laughs> ฝากกดติดตามให้มันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า